ห้า เทคนิค How to ปั้นเพจให้ปัง วันนี้คุณครู Poppy Yang ก็จะมาแชร์แบ่งปันเทคนิคนะคะที่ใช้ปั้นเพจของคุณครูเองนะคะจนตอนนี้มีผู้ติดตามก็ สองแสน กว่าคนแล้ว ส่วนใน YouTube ก็ สองแสน กว่าคนเช่นเดียวกันนะ ไอ จี ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สามหมื่น กว่าคน ส่วนใน TikTok ตอนนี้ก็ สี่แสน กว่าแล้วนะคะ และ ห้า เทคนิคเนี่ยคุณครู Poppy Yang ใช้มาโดยตลอด แล้วก็มันได้ผลดีมากๆ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ เทคนิคแรกเลยก็คือการทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจ เน้นว่าน่าสนใจและจะทำยังไงให้น่าสนใจนะคะ คีย์มันง่ายๆเลยก็คือทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับผู้ติดตามของเรานะคะ เราจะต้องรู้นิสัยใจคอของคนที่ติดตามแล้วว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ทำเนื้อหานั้นเลยนะคะ และเนื้อหานั้นต้องบอกจริงๆว่ามันต้องมีประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูเพจเราด้วยนะคะ อย่างเพจของคุณครู Poppy Yang เนี่ยจะเน้นเรื่องความรู้เกี่ยวกับภาษาจีน ดังนั้นเนี่ยคุณครูก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเออส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักเรียนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนภาษาจีนอะไรบ้าง แล้ววิธีที่จะแก้ปัญหาให้เขาคืออะไร เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนที่เข้ามาดูผู้ติดตามที่กำลังเรียนภาษาจีนอยู่เขาเข้ามาดูปุ๊บเขาก็จะได้วิธีการเรียนภาษาจีนหรือประโยคเด็ดๆที่เขาเรียนรู้นะคะ แล้วเขาก็สามารถนำไปใช้ได้เลย หรือเป็นวิธีการออกเสียงก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นเพจขายของนะคะ เราอย่าเอาแต่ขายอย่างเดียว เราควรจะทำคอนเทนต์ที่ให้ลูกค้าเราเนี่ยได้รู้ถึงวิธีการใช้สินค้า วิธีการเลือกสินค้า หรือถ้าเกิดทำเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะเป็นแบบโทนสีไหนเหมาะกับคนผิวขาว หรือว่าถ้าเกิดคนที่มีรูปร่างอวบๆจะต้องแต่งตัวยังไง ให้ดูผอมเพรียวแบบนี้เขาก็สามารถเข้ามาอ่านมาเสพความรู้ และเมื่อเขามั่นใจในตัวเพจเราแล้วนะคะ เขาก็อยากที่จะกดไลค์กดติดตามเพจของเรานั่นเองค่ะ นั้นก็ต้องทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจนะคะ และเทคนิคที่สองก็คือความสม่ำเสมอค่ะ เราจะต้องอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆแบบสม่ำเสมอ ไม่ใช่แบบว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะเวลาที่คนที่เขาติดตามเนี่ยเขาเข้ามาดูในเพจเราแล้วอ้าวอันนี้ลงเมื่อปีที่แล้วนี่นะแล้วก็แบบไม่มีอะไรอัปเดตเลย ถ้าเกิดว่าขายของอยู่ถามเถอะว่ากล้าซื้อของกับเพจนี้หรือเปล่าก็ไม่กล้าใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าอยากจะลงคอร์สเรียนกับเพจเนี่ยกล้าลงหรือเปล่า อยู่ๆก็หายไปอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมาก เป็นไปได้เนี่ยอัปเดตข้อมูลข่าวสารทุกวันเลยนะคะ และเป็นข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและมีประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะลงอะไรเราก็ตามใจแบบเจ้าของเพจไม่ได้นะคะ เราต้องตามใจลูกค้าก็คือตามใจคนที่เขาติดตามก็คือมันต้องเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูเพจเรานั่นเองค่ะ และข้อสามเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือรีวิวนะคะคำว่ารีวิวอันนี้มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นรีวิวจากลูกค้าอย่างเดียวนะคะ ก็เป็นรีวิวจากคนที่ใช้จริงนะคะ อย่างเช่นเป็นเจ้าของเพจเนี่ยเรามีสินค้าก็ต้องเป็นรีวิวจากที่เราใช้เองแล้วเรารู้สึกประทับใจ แล้วเราก็กล้าที่จะ present ออกมาให้กับผู้ติดตามหรือลูกเพจของเราได้เห็นถึงเรียกว่าสิ่งดีๆของผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังขายอยู่นะคะหรือถ้าเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องรู้สึกว่าคอร์สของเราเนี่ยมันดีจริงๆมันสามารถช่วยแก้ปัญหาทำให้นักเรียนที่มาเรียนเนี่ยพูดภาษาจีนได้เก่งขึ้นแล้วเขาสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้หรือว่าสามารถที่จะ upskill ในการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวจีนกับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานชาวจีนได้คือคือเรียนแล้วสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงเลยนี่คือการรีวิวคือถ้าเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำอยู่นะคะว่ามันดีจริงเราก็จะกล้าพูดกล้า present กล้าบอกต่อนะคะรวมถึงนักเรียนที่เข้ามาเรียนหรือว่าลูกค้าที่ที่เขาเข้ามาซื้อสินค้าของเราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออสินค้านี้มันดีจริงไว้วางใจแล้วก็อยากจะรีวิวให้กับเราดังนั้นเนี่ยรีวิวก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้มีคนเข้ามาดูมาติดตามเราด้วยค่ะและข้อสี่นะคะอันนี้คือการแชร์ค่ะแชร์หลายๆคนก็เอ๊ะจะแชร์ไปที่ไหนดีนะอ่ะง่ายๆเลยค่ะให้แชร์ลงกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เพจของเราทำนะคะซึ่งตอนนี้นะก็คือมีกลุ่มต่างๆมากมายกลุ่มแม่ค้ากลุ่มคอร์สเรียนออนไลน์กลุ่มภาษากลุ่มท่องเที่ยวนะคะก็คือเราทำเนื้อหาให้มันน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์กับผู้ติดตามนะคะแล้วเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้นะคะเนื้อหาคอนเทนต์เหล่านี้แชร์เข้าไปยังกลุ่มต่างๆเพราะถ้าเกิดเนื้อหานะคะเราน่าสนใจมันก็กลับไปที่ข้อหนึ่งก็คือคอนเทนต์นั่นเองนะคะถ้ามันน่าสนใจใครๆก็อยากที่จะกดไลค์กดแชร์ให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบมันไม่น่าสนใจแล้วมันไม่มีประโยชน์ไม่มีใครอยากแชร์หรอกค่ะขนาดตัวเราเองจะแชร์เรายังอายเรายังเขินเลยใช่ไหมใจเขาใจเราเราก็อยากจะแชร์ในสิ่งที่แบบว่ามันมันดูโอเคมันดูมีประโยชน์มันดูมีสาระหรือว่าถ้าตลกมันก็ต้องเป็นตลกที่แบบเออมันมันดูโอเคไหมดังนั้นนะคะก็ทำคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจแล้วก็แชร์ไปในกลุ่มต่างๆค่ะข้อห้าอันนี้จะบอกว่าเป็นข้อที่แบบว่าสำคัญถือว่าสำคัญมากๆในยุคนี้เลยนะคะสำหรับคนที่กำลังปั้น Facebook หรือว่าทำพวกช่องทางโซเชียลต่างๆหรือจะ TikTok อะไรพวกนี้ก็คือการไลฟ์นะคะการไลฟ์เนี่ยมันเป็นการเปิดกั้นการมองเห็นที่ดีที่สุดจะบอกว่าดียิ่งกว่าการยิง ad โฆษณาอีกนะคะคือทุกครั้งที่ไลฟ์ครูจะบอกว่าการไลฟ์เนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยได้พูดคุยโดยตรงกับผู้ติดตามของเรานะคะได้คุยกับลูกค้าได้คุยกับนักเรียนของเราโดยตรงนะคะถ้าเกิดว่ามีการปฏิสัมพันธ์กันคือมีการคุยกันในไลฟ์คือมีคนคอมเมนต์เยอะๆเนี่ย Facebook เขาก็จะเปิดกั้นการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะและเวลาที่เปิดกั้นการมองเห็นมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยมาเห็นเพจเราได้มากขึ้นได้มีคนมาเสพเนื้อหาต่างๆที่เราเนี่ยได้คิดคอนเทนต์ออกมาได้มากยิ่งขึ้นมันก็จะมีจำนวนผู้กดไลค์หรือกดติดตามเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือถ้าเราไลฟ์เป็นประจำเนี่ยข้อดีที่แบบมาเลยแน่แน่นอนนะคะก็คือคนจะไว้ใจเพจของเรานะคะเพราะเขาจะเห็นหน้าเราว่าคนคนนี้นะคะอ๋อออกมาสอนจริงคนคนนี้นะเขาขายของจริงๆนะเวลาที่เขาจะซื้อสินค้าหรือว่าเขาจะลงคอร์สออนไลน์อะไรก็แล้วแต่กับเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามั่นใจเขาจะเห็นว่าเออคนคนนี้มีอยู่จริงไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วก็หนีหายไป นะคะ หรือว่าสอนสอนอยู่แล้วคนสอนก็หายไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้จะถามใครนะคะ เพราะฉะนั้นการไลฟ์เนี่ยนอกจากทำให้เปิดการมองเห็นแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเพิ่มผู้ติดตามได้ด้วย และที่สำคัญก็สามารถที่จะเพิ่มยอดขายให้กับเพจของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าได้ผลแน่นอน เพราะว่าคุณครู Poppy Yang ก็ใช้ ห้า วิธีนี้มาโดยตลอดค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังปั้นเพจอยู่นะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังขายดีๆ มีคนลงเรียนเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ Poppy Yang เส้นทางสู่ความสำเร็จ